ชุดสวยๆนะยิ้มนะ
ขอบคุณนะคะ ชุดสวยๆจากแม่อูนะคะ ไม่เลียวว่าเห็นไงไม่เลียวเห็นหอนี้ ขอบคุณนะคะนั่งแบบ
ก็คือพิตตี้นะนะ
นี่นะคะพี่น้องฝากติดตามด้วยเลยค่ะเพจใหม่เพจเสื้อยืดแบรนด์ยูกินะคะ เพจนั้นสร้างขึ้นมาเพื่อขายเสื้อผ้าโดยเฉพาะค่ะ
สวัสดีครับแม่คุณนิพาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนทุกคนครับ
วันนี้จะพามาดูเสื้อนะคะ ยูกิเพ็ญผกาค่ะ พี่น้องสีดำ
กินนะกินนะก็ไปโชว์ด้วย
เสื้อสีดำอันนี้เบอร์นะเบอร์อย่างนี้บอก
มีพี่พี่แม่แม่ๆถามถึงว่าเออมีขายไหมตอนนี้เราจะตีแบรนด์แล้วนะคะ
อันนี้
มีแล้วนะคะพี่น้องรอตนี้มีร้อยตัวเท่านั้นนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ
แต่เราสิหุ่นดีคือยูกินะได้ปะ
กะอันนี้เป็นเนื้อผ้าดีนะคะ ไม่บางบ่บางแล้วก็
ดูขนาดนะคะ
งามดีไซน์ เอ่อใส่ได้แต่งง่ายนะคะ แมทกับกางเกงง่าย แต่งตัวก็ง่ายนะคะ เพราะเป็นสีดำนี่ยูกิเพ็ญผกาค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
คอลเลกชันบนครับ
คอลเลกชันโบนผับนะคะ
ที่ยุกิใส่
เดี๋ยวที่ออกมาเรื่อยๆนะนะก็เลย
ซีซีนี้เดี๋ยวจะมีรุ่นใหม่มาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า
อันนี้คือรุ่นรุ่นรุ่นแรกรุ่น
อันนี้คือรุ่นแรกนะคะ รุ่นนี้มีร้อยตัวเท่านั้นนะคะ
รุ่นบนครับ
รุ่นบนพับ อันนี้มีร้อยตัวเท่านั้นนะคะ มีจำนวนจำกัดพี่น้องฟาวเลยนะคะ อันนี้ที่โชว์อยู่เป็นไซส์ XL นะคะ มีมีทุกไซส์นะคะ มีตัวใหญ่กว่าลูกมีค่ะ มีทุกไซส์ค่ะ ถามได้นะคะ
ถ้าอ้วนก็ใส่ประมาณว่าตุ้ม XL ค่ะ
จะทำคอลเลกชันเสื้อผ้าแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นงานเป็นงานไป
คุณนะคะแม่รสดี
ก็จีทำเสื้อยืดเนี่ยแต่ละรุ่นนี่
เป็นงานที่
เป็นงานเป็นงานไปค่ะ
ที่ไปแสดง
เป็นงานที่ไปแสดงค่ะก็สิเฮ็ดแบบใหม่มาจังซี้นะคะ แต่ว่าก็แบบเก่าก็สิเหลืออยู่แม่นบ่
อืม งานแบบก็ก็สิอาจจะเหลือปลาไปนิดหน่อยบางเทื่อทักมาหามันเบิดแล้วก็สิว่าเบิดไปเลย
แม่นแม่ใส่ไปหาอีหลาอยู่หน้าร้านได้ค่ะแม่ เปิดวงนะคะ ใครจะมาใส่เสื้อตัวนี้มาจะดีใจมากเลยนะคะ ตัวละสามร้อยห้าสิบนะคะค่าส่งหาสิบบาทค่ะ โอ้ยหิวข้าว.